ใครอยากได้ซับไตเติลใส่คำบรรยายในงานวิดีโอของเรา มือใหม่ก็ทำได้แบบง่ายๆ เข้ามาดูกันเลย สวัสดีจ้า นาชัดนัชชาเองกลับมาพร้อมการสอนใช้ FinalCutPro สำหรับมือใหม่ EP19 กับวิธีใส่ซับไตเติลใส่คำบรรยายลงคลิปของเราใน FinalCutPro ใครอยากมีซับไตเติลแบบเก๋ๆแถมทำง่ายมาก ต้องรีบเข้ามาเลย ยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go เมื่อเราต้องการใส่ซับให้เรามากดคีย์ลัด Option C เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจริงๆ มันก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษมาให้เราเท่านั้น แต่เราเนี่ยคือชาวไทยเราก็ต้องอยากได้ภาษาไทยอยู่แล้ว แล้วก็มากดตรง Edit Role กดบวกตรง Language ไปเลือกหาภาษาไทยมาจ้า พอได้แล้วกด Apply เลย แล้วมากดเปลี่ยนอีกที่ โดยการคลิกขวาที่แถบที่เราได้สร้างขึ้นมา เลือก Assign Caption Role เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ซึ่งอยากทำภาษาอะไรก็ไปเปลี่ยนตามที่เราอยากจะพิมพ์ภาษานั้นได้เลยนะจ๊ะ ต่อมามาพิมพ์กันโดยการกดดับเบิลคลิกแล้วพิมพ์ตามที่เราพูดได้เลย พอพิมพ์เสร็จก็ปรับเปลี่ยนได้จากด้านขวาตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนา ขีดเส้นเปลี่ยนสีได้ ซึ่งมันก็จะปรับได้ประมาณแค่นี้นะ ไม่ได้ปรับอะไรเยอะมาก แล้วก็ยังสามารถเลือกความยาวสั้นตามคำพูดของเราได้ หรือถ้าใครเนี่ยอยากใส่ภาษาอังกฤษเพิ่ม ก็ไปกด Option C มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้มาให้ การแก้ก็คือกดคลิกขวาเลือก Assign Caption Role แล้วเลือกภาษาอังกฤษ หรือกดดับเบิลคลิกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ได้นะจ๊ะ แล้วก็จัดการพิมพ์ให้ครบหมดทุกอันไปเลย พอพิมพ์ครบหมดแล้วต่อมาเป็นการเซฟจะมีอยู่ 2 แบบนะ เป็นการเซฟเฉพาะซับที่เราทำมากับเซฟทั้งซับและคลิปสำหรับอย่างแรกเนี่ย เฉพาะซับของเราให้ไปกดที่ไฟล์ เลือก Export Caption จะเลือกภาษาอะไรก็ไปติ๊กเลย แล้วก็ไปที่ Start Time ไปกด Relative to Timeline นะ แล้วกด Export เราก็จะได้ไฟล์เฉพาะซับมาแล้วจ้า ส่วนอย่างที่2เนี่ย ปกตินะจะไป Export โดย Facebook YouTube แบบนี้นะ แต่ถ้าไปเซฟแบบที่นัทเคยเซฟอยู่ตลอดเนี่ย แน่นอนเลยคลิปของเราเนี่ยจะไม่มีซับขึ้นมา เพราะงั้นมาที่ไฟล์เลือกแชร์ แล้วไปเลือก Export ไฟล์หรืออย่างอื่นก็ได้นะ แต่บางอันก็อาจจะเซฟแล้วไฟล์มันใหญ่เกินไปก็ไปเลือกดูกันดีๆนะจ๊ะ พอเลือกมาแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราไปที่ Role เลย กดติ๊กตรงแคปชั่นไป ล่างตรงนี้แล้วไปกดแคปชั่นตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาที่เราต้องการ อย่างนั้นเนี่ยเลือกภาษาอังกฤษก็ไปกดภาษาอังกฤษแล้วเซฟทันทีแค่นี้เราก็จะได้ซับไตเติลมาแล้วจ้า
จ้า แล้วก็เตรียม เสื้อกันฝนมาเรียบร้อย ถือว่า เราเป็นคนรอบคอบ <laughs> ทุกคนก็อย่าลืมเตรียมเสื้อกันฝนมานะจ๊ะ เย้
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับวิธีใส่ซับไตเติลใส่คำบรรยายลงในคลิปของเรา หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ณชากับ 2 ช่องทางนี้ด้วย ส่วนใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมสามารถทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกับนัทได้ที่ใต้คลิปนี้สำหรับ EP 19 นี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า